ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลย พี่นัทนะรถตู้ วี ไอ พี นะเพื่อนก็พามาดูรถคันใหม่ของพี่นัทกันเลย อ่าคันนี้ครับพี่นัทเป็นรุ่นอะไรครับพี่
เอ่อตัวนี้เป็น Harley Davidson ครับอ่าเป็น Road Glide
Harley Davidson Road Glide
เอส ที เอส ที เครื่องหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอส ที เครื่องหนึ่งหนึ่งเจ็ดตรงนี้เนาะก็วิธีดูเครื่องมันจะเป็น cubic inch เนาะใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
ใช่ใช่
cubic inch ก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเพื่อน
ใช่ครับ
เทียบแล้ว ซีซีก็ประมาณพันเท่าไหร่พี่
พันเก้าร้อยยี่สิบสาม
พัน พันเก้าร้อยยี่สิบสามซีซีนะเพื่อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ถังก็จะเป็นฮาร์เลย์แบบนี้เลยสไตล์แบบดำดุเลย ก็คือเคลือบแลกเกอร์ทับกับงานสติกเกอร์ไปเลยนะ สวยมากเพื่อนแล้วก็คันนี้สเต็ปมันมีท่อกองกล่อง กองก็คือตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติลุยฝนพี่นัทเป็นไงบ้างครับ ต้อง
ลุยฝนก็ถ้าหนักๆก็ต้องจอดอยู่แล้วเพื่อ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 ความปลอดภัยอยู่แล้ว
จอดไหม อ่า เพื่อ เพื่อสุขภาพของเครื่อง
ใช่ครับ
นี่นะแต่ว่าแรงแน่นอนนี่
ใช่ครับ
ก็คือเขาเรียกว่า อ่ารอบต้น เบาขึ้นเบามือขึ้น
ใช่ครับ
เบามือขึ้นแล้วแรง
เบาขึ้นเยอะครับ
แรงขึ้นแน่นอนขับสบายแล้วก็พี่นัทบอกว่าถ้าจูนแล้วเนี่ยความร้อนไม่สะสมมากออกดี
ใช่ครับ เย็นลงแบบเห็นได้ต่างมาก
พอพอเสร็จปุ๊บมี ท่อท่อก็คือแบรนด์นี้ ตรงเฮดนี่เป็นอะไรครับพี่ตรงนี้
อะไรครับ
แบรนด์นี้อะไรนี่ตรงนี้ ไล่มา
ใช่ครับ
ตรงนี้ออกสองฝั่ง
ใช่ครับเป็นออกสองฝั่ง
เป็นเป็นแบรนด์อะไรครับพี่
เนี่ยของ
เท่านี้
ของของ เอฟ ซี อาร์ ครับ
เอฟ ซี อาร์ ทั้งเส้นเท่าไหร่ครับพี่
ทั้งเส้นตัวนี้ผมผมโดนไปแปดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะเพื่อน
ใช่ครับรวมคอท่อรวมอะไรทั้งหมดนะ
อืมเนี่ยรวม เอส ซี อาร์ มาทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ค่าจูน map remap กล่องเท่าไหร่พี่
เอ่อจูนไปแปดพัน
จูนแปดพันก็คือจูนที่ศูนย์ฮาร์เลย์นะ
ไม่ใช่ศูนย์ครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นของช่างที่เขา
ที่ไหน อ๋อ ที่รับทำฮาร์เลย์โดยเฉพาะ
ใช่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 
ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ที่เขาออกมา service ตามบ้านเลยอ่ะแบบว่าครับรถเราจะ
อืมอ่าอ่า ก็จูนกล่องแปดพันกล่องก็ประมาณ
กองแต่ว่ากองตัวนี้มันคือตัวนี้ดีหน่อยมันมากับรถเลยเราไม่ต้องเปลี่ยน
อือฮึ อ๋อ มากับรถอืมก็
ใช่ครับ
ก็คือได้ท่อกองกล่องมาละเรียบร้อยเนี่ยสามอย่างแรงแน่นอนนะ
ใช่ ใช่ครับฮาร์เลย์มันต้องมี
เครื่องแค่นี้มันก็เท่ากับประมาณ กระบะหนึ่งคันนะ
ใช่
เออ ดีแม็กก็หนึ่งจุดเก้าแล้วอ่ะคิดดูดิ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เยอะกว่าดีแม็กอีกอะ
อันนี้เยอะกว่าดีแม็กอีกอะเพื่อนๆ ไล่มา ฝั่งนี้ เดี๋ยวเอาหัวก่อนนะหัวก่อน หัวนี่ก็ยังเดิมๆอยู่ นี่ความเป็น
มีแค่ มีแค่ชิวหน้า
อันนี้เพิ่งไปขับตอนกลางคืน
ใช่ครับ
นี่เพราะว่าแมงเข้าเยอะมากนะเพื่อน
แรงเต็มครับ
พี่พี่นัทเขาอยู่กลุ่มนี้นะ อะไรเนี่ย
อันนี้แรดไรเดอร์ครับ
แรดไรเดอร์นี่กลุ่มอยู่นี่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะพี่
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ร้อยเอ็ดครับกลุ่มผมอยู่ร้อยเอ็ดใช่ครับกลุ่มของเสียเปิ้ลบ้านรถแต่งครับ
ร้อยเอ็ดนะนี่ แล้วก็ เสียเปิ้ลบ้านรถแต่งอ่าแล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโช้ค โช้คใหญ่มากแบบนี้เลย ยางก็จะต้องเฉพาะของเขานะฮาร์เลย์หมดเลยนะพี่นะยางนี่กริบมากเลย แล้วก็ได้อ่าเป็น twin disc นะเพื่อน disc สองฝั่งเลย หายห่วง แอบมี ตรงนี้ปั๊มเป็นโลโก้ฮาร์เลย์เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญมีกันล้มฮาร์เลย์ศูนย์
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ศูนย์แล้วส่วนไฟอะพี่ ไฟติดเพิ่มเอง
ใช่ครับไฟเพิ่มเองเราเราเป็นสายช่างมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็
อืม ไม่แพงมาก
เล่น ครับเล่นเล่นเล่นของที่เออพอใช้ได้ไปก่อน
อืมเท่าไหร่ครับพี่สี่ดวงแบบเนี้ย
สีดวงก็ไม่แพงนี่พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเราก็ทำเองเลย
ใช่ครับแล้วก็เราก็มาทำเอง
โอ้โห
<laughs> ก็
ก็เป็นที่สุดของสาย
ครับ
touring ก็คือ Road Glide แล้วเรียบร้อย เครื่องเสียงมีให้ด้วย
ครับ
นี่ นี่ดูหน้าตานะเพื่อนๆนี่เครื่องเสียงจะเป็นแบบนี้นะ
เดิมๆอยู่
เดิมๆนะ แล้วก็มีเกวัตก็จะบอกน้ำมันนะ แล้วก็บอกทริปบอกอะไรทุกอย่างเลย แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย ความร้อนเหรอพี่อ๋อแบตเตอรี่
แบตแบตแบต
แบตเตอรี่นะ
แบตเตอรี่
แล้วก็ความเร็ว
มีไฟ
ความเร็วพี่เคยขับสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่
ก็สองร้อยกว่า
สองร้อยก็คือเกือบสองร้อยยี่สิบได้
ใช่ครับ
ก็คือเกือบจมไมล์ทางตรงๆนะเพื่อนๆ
ก็ก็มิดได้เลยอ่ะเพราะว่าเพราะว่าเราจูนแล้วแต่ถ้าปกติยังไม่จูนมันก็จะล็อกไว้ที่ร้อยแปดสิบกว่าร้อยแปดสิบ
แล้วก็ตัวนี้ นี่เป็นรอบ อืม อ๋อ ถ้าไม่จูนเนี่ยล็อกที่ร้อยแปดสิบ
ใช่
คลัตช์นี่แบบว่าแข็งๆเลยอ่ะสองสูบ อันนี้เขาเป็นคลัตช์น้ำมันวะครับพี่
ไม่ไม่เป็นเป็นคลัตช์สายนะครับคลัตช์สายขึ้นไปนะ
อืม ก็ยังเป็นคลัตช์สายอยู่เนาะ
ใช่เป็นคลัตช์สาย
อืม แล้วก็สวิตช์ควบคุมก็มีครบเลยนะ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวฝั่งนี้นะ
ใช่
แล้วก็กระจกเดิม หรือแต่ง
ตัวนี้เป็นแต่งครับกระจกกล้วยแต่งครับ
แต่งยังแต่งแล้วนะ
<laughs> เขาเรียกว่ากระจกอะไรทรงกล้วยทรงอะไรสักอย่างนี่แหละ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<laughs> ผมก็ไม่รู้
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ฮาร์เลย์อ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าฮาร์เลย์มันจะเป็น
เพราะว่าถ้า ฮาร์เลย์มันจะเป็นแบบเออเป็นคล้ายๆปีกค้างคาวแบบ
เป็นแบบกลมๆคล้ายๆวงใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊ม
มันบานคล้ายๆฝ่ามือเนี่ย
ปั๊มไอตัวปั๊มไอ อาร์ ดี อะไรแวนแอนไฮอะไรอาร์
ใช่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 ครับ
เอสดี เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
จะหลายตังค์อ่ะ
ก็เลย ครับก็เลย
แต่เราก็ใช้อันนี้ก่อน
ใช่
น่ารักน่ารัก ก็คือเข้าเข้าด่านได้ดีกว่า พูดง่ายๆเข้าด่านได้ตำรวจไม่จับ
ใช่ครับสบายครับ
อ่าเน้นปลอดภัย
สบายสบาย
ฝั่งนี้ก็จะมีไฟฉุกเฉิน อะไรอย่างเงี้ย ครบเรียบร้อย
อันนี้ก็จะทำมีนี่มีเปลี่ยนแล้วก็มีมีเปลี่ยนแฮนด์นะ
ไล่ ไล่ถัง มีอะไรอีก แฮนด์ยกสูงขึ้นนะ
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนแฮนด์
อืมให้นั่งสบายขึ้นนะ
เพราะแฮนด์เดิมมันจะต่ำแล้วก็
แฮนด์เท่าไหร่ครับพี่
แฮนด์นี่หมื่นกว่าบาท
แฮนด์หมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นหมื่นแปด
อืม แล้วก็ไล่มาถังน้ำมันกี่ลิตรอะพี่
ไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> ครับ
ประมาณสิบ สิบเจ็ดได้
ใช่ใช่พี่ต้องสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ
อืม สิบเจ็ดสิบแปดลิตรได้
ครับ
ไล่มาฝั่งนี้โอ้โห อย่างนี้โรงงานเลยอะพี่ หรือของแต่งเนี่ย
ใช่พี่แต่แต่แต่ว่าได้ได้ได้เปลี่ยนแค่ขาเกียร์ครับ
อืม อ๋อ เปลี่ยนมาแล้วเนาะ
ใช่ครับมาเปลี่ยน
เออถึงว่ามันสวย งานมันสวย
เออ
แล้วก็เครื่องเดี๋ยวท้ายคลิปนะ เพื่อนๆได้ฟังเสียงแน่นอนนะเพื่อน มันเป็นงานประกอบไทยหรือนอกไงพี่
เป็นงานนอก
ตัวนี้คันนี้มานอกเลยเนาะ คันนี้ประกอบนอกนะเพื่อนๆ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ให้เมียซ้อน
ใช่
คนออกเงินนะ คนอนุมัตินะ
เขาครับ
ต้องมีนะ
คือรุ่นนี้
เออ
รุ่นนี้จะไม่มีพักเขามาให้นะครับ <laughs> ได้ได้ซื้อเองเลยเนี่ย
เมีย ไม่ได้ไม่ได้อ๋อไม่มีซื้อเอง อ๋อ
<laughs> ได้ซื้อพักเขาเอง
แล้วอันเนี้ย คนออกเงินเขานั่งเคยนั่งยังเนี่ย
นี่ครับผมเคยมานั่ง
เขาเขานั่งอยู่เขานั่งอยู่เนาะ
ใช่ครับนั่งครับนั่งตรงนี้
ทีนี้คันนั้นผมซื้อมาเมียไม่เคยนั่งเลยนะ <laughs> นี่นิ่มๆนะเพื่อนมีที่พิงแบบว่าให้ให้ให้เมียหลับไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ มาแล้วก็มีมาเปลี่ยนเบาะปกติมามันจะเป็นเบาะเดิมๆเล็กๆอ่ะเดิมๆเล็กๆใช่ครับก็เลยเราก็ต้องมาเปลี่ยนเบาะอีกแหละเบาะครับเราเบาะคนซ้อนครับ
อืม อ๋อนี่เราสาย touring เลยอ่ะ ก็ เน้นนิ่มเลย
ใช่ครับ
แล้วไอ้เนี่ยชุดเนี้ยพี่
ชุดนี้ก็คือชุด
สามสามใบ
ชุดนี้ก็จะมากับรถอยู่แล้ว แต่ว่าเราเราเรามาเพิ่มตัวนี้
อือฮึ
มาเพิ่มตัวแพดครับตัวแพดหลัง
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่เพรวมทำสี
รวมทำสีตัวนี้ตกไปสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด <laughs> มีแบรนด์อะไรไหมเนี่ยอันนี้พี่
ใช่ครับสอง ใช่ครับสองหมื่นเจ็ดอ่า ของอะไรวะผมก็จำชื่อมันไม่ได้
ใช้งานได้จริง
ใช้ได้ใช้ได้พี่
ถอดได้อะไรได้จริง
มันเป็นของเอ่อ เขาบอกว่าอะไรวะผมก็จำไม่ได้
ทรงมันก็จะดูเฟี้ยวขึ้นนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันก็จะดูใหญ่ขึ้นแล้วก็มาต่อชายชายกระเป๋า ปกติมันจะเป็นกระเป๋าสั้นนี้
อ๋อเออเออนี่นี่มีชาย เหมือนรถเลยนะ มีสเกิร์ตสเกิร์ตข้างด้วยนะ
ใช่ครับ ถ้ารถยนต์เขาก็เรียกสเกิร์ตนะพี่เนาะนั่นนะ
เออ
เราเราก็ต่อให้มันเออดูยาวใหญ่ขึ้นแล้วก็
เออ แล้วดูสวย
ก็เราแต่งให้มันใหญ่
แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟนะ
ใช่ครับ เราแต่งคล้ายๆ ซี บี โอ แล้วก็บังโคลนก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนบังโคลนใหม่
อืม
แล้วก็พวกไฟไฟท้ายก็จะเป็นไฟของ ซี บี โอ
คันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ล้านเจ็ดกว่าๆครับ
ล้านเจ็ด มันก็คล้ายๆกับจะเทียบ ซี วี โอ แล้วนะ
ใช่ครับ เพราะว่า ซี บี โอ ก็สามล้านห้านะ
อ๋อ ไอ ซี วี โอ ไอตัวท็อปสุดอะนะ
ใช่ครับสามสามล้านห้าครับ
สามล้านห้า ซี วี โอ ที่มันมัน
สามห้าสี่เก้าเก้า
สามห้าสี่เก้าเก้า แต่อันนี้แต่งคล้ายๆ ซี วี โอ ก็คือเป็นรถ
ใช่ครับ
Road Glide
ใช่ครับ
Road Glide ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดมีทอน
ใช่ใช่ใช่ครับล้านแปดมีตอนนี้
เนี่ยแต่งเบ็ดเสร็จล้านแปด